บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรถึงเทกายใจ ให้ดังฝัน
พี่ไม้ช้าพี่ไม้ช้าเอาใหม่ให้ดังฝันใหม่ พี่ไม้ช้าพอเห็นน้องพัดเดินพี่ไม้หันเลยนะครับเอาใหม่ครับตรงให้ดังฝันใหม่
เหนื่อยสักเท่าไรถึงเทกายใจ
ตาอย่าคุย
ให้ดังฝัน
ใช่ถูกต้อง สองคนนี้ต้องฮาอย่างเดียวเลยสนุกอย่างเดียว
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคว้คว้าเอามาดึงใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปคว้คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ต้องมีแค่ยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
พังทันทัน
Academy Fantasia
เดินแล้ว ถูกไหม
ไปเป็นดาว
เอาใหม่
โดดเด่น
เอาใหม่เอาใหม่พอหลัง Academy Fantasia เดินลงแล้ว ห้าหก Academy ใหม่ห้าหกเจ็ดแปด
Academy Fantasia จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นทุกสายตาจ้องมอง จะไปไขว่คว้าเอามาให้ชื่นชมตัวฉัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันของเรา จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ Academy Fantasia.
อยู่ไหนพี่ไม้ หนูครูเป็ดบอกว่าให้เปลี่ยนไมค์ตรง Academy Fair Academy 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 สองมือ Academy สองมือ เอาใหม่พร้อมกันทุกคนพร้อมกันหมดเลย ห้าหกเจ็ดแปด Academy Fantasia เก่งอีกเที่ยวหนึ่งหนึ่งสองสาม
Academy Fantasia. Academy Fantasia.
เออทีนี้จะไม่มีคนลืมละขอกับเพลงทีนี้จะมีเห็นคนที่ซ้อมหน้าไม่อยู่อยู่ไม่กี่คนนะคะทีนี้เอาซ้อมเอาหน้าด้วยซ้อมเอา feeling ด้วยนะคะ พี่ว่านยิ้มให้หน่อยสิเออพี่ว่านพี่ว่าน
ทุกคนนะครับ เวลาออกมาแล้วให้มันมีความสุขมาตั้งแต่ข้างในได้ไหมนะครับ เมื่อกี้ดีขึ้นแล้ว อย่าให้ผิดหวังอีกนะ เดี๋ยวตบกันโหลก
อยู่ข้างหลังห้ามคุย พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว จะจะเอาอะไรอ่ะจะเอาวงสดหรือว่า ฮะ
สดครับ
สดนะคะโอเค พร้อมค่ะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
ทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
จะล้ม จะ ไปก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไร เทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
มา ไปถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ฉันไม่เคยหยุดใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia
สนุกสนุกยิ้ม
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
อย่าก้มหน้าลูกตา หัว ดีอีกเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวนะ
เวเวลาร้องหมู่เอาไมค์ออกคนละหน่อยๆนะ เสียงมันเซ็งแซ่มากมันหลายคน
ขอไมค์ให้คุณครูด้วย คุณครู ช่วยกันขอไมค์ให้ครูด้วย แบบว่าเหมือน conductor ไงไม่รู้ไม่ใช่ choreograph แล้ว โอเค ลงมานะยิ้มเลยนะยิ้มเลยนะพอร้องเสร็จปุ๊บร้องตอนร้องเนี่ยเราเราต้องสมาธิอยู่กับตัวเองใช่ไหมต้องมันต้องเสียงออกมาใช่ไหมแต่พอร้องเสร็จเราก็สดใสได้นะคะยิ้มได้ นะคะอ่ะ อีกเที่ยวหนึ่ง ว่าน
อ่าเด็กๆครับเมื่อกี้นี้นะครับครูให้อ่า สี่เต็มสิบ นี่คือ happy แล้วนะจะเอาสิบ ความสุขนะส่งมา
สาม สอง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
จะลง จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจ กับทางที่เลือกเดิ
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาใจฝัน เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่น ให้ทุกสายตาจ้องมอง จะไปไขว่คว้าเอามา ให้คนชื่นชมตัวฉัน ถึงปลาย สักวันต้องเป็นของเรา จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia. จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาเป็นใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด ให้ทุกสายตาจ้องมอง จะไปไขว่คว้าเอา ให้เธอชื่นชมตัวฉัน จะไปให้ถึงปลายทาง สักวันต้องเป็นของเรา จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
เงยหน้าเงยหน้า
Academy Fantasia.
โอเคโอ้ยตบมือให้ตัวเองหน่อย นิดนึงดีขึ้นมานิดนึงนะคะเดี๋ยวจะซ้อมเทคนิคนะคะบางอย่างแต่ว่าตรงนี้จะยังไม่ซ้อมนะคะไฟตรงนี้ยังไม่ซ้อมนะคะทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ขาดก็คือบางท่อนที่เรารู้สึกผิดหรือว่าเรายังออกมาคือบางคนยังไม่ถึงท่อนเราแล้วก็เอาแบบยกไมค์ขึ้นมาร้องเนี่ยรู้สึกผิดหรือตรงไหนตรงไหนไม่ต้องแสดงอาการออกมานะคะไม่เป็นไรนะคะเรายังมีเวลาซ้อมนะคะแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้วเราต้องซ้อมต่อกันอีกนะคะทีนี้ขอลดคลายความตื่นเต้นลงเพราะนี่เราคือการซ้อมอยู่นะคะใครทำผิดทำอะไรไม่เป็นไรเพราะผิดแล้วเดี๋ยวจะแก้ให้นะคะถ้าผิดแล้วหนูมัวจะ ไม่ไม่อยากผิดเลยมันจะยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่เลยยิ่งแน่นปล่อยมันออกมาผ่อนคลายมันออกมาทำมันออกมาถ้าใครเยอะไปใครน้อยไปเดี๋ยวจะไปบอกนะคะแต่ตอนนี้ทุกคนทำได้ดีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำมาจากใจเท่านั้นเอง นะคะร้องมาจากใจทำออกมาจากใจยิ้มให้กับคนดูนะคะพี่ว่านพี่ว่านต้องโฟกัสคนดูมากนะคะพี่ว่านห้ามมองเพื่อนเลยนะคะพี่ว่านต้องโฟกัสกับคนดูอย่างเดียวเลยนะคะแล้วท่อนที่หนู pose อ่ะหนูต้อง pose ให้แรงกว่านี้เมื่อวานเราเราที่เราเล่นกัน แรงแรงๆนะคะเพราะเล่นกันแรงอยู่แล้วนะคะพอ pose ปุ๊บพี่ว่านหันหันแค่บิดไหล่ก็พอละเออแต่ไม่ต้องทำหน้าเอาหน้าหล่อๆนะคะส่วนทุกคนพี่ไมค์ดีแล้วนะคะน้องมิวดีแล้วนะคะพี่ออฟเดินออกมามัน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 เดินออกมายังไม่หล่อนะคะพี่ออฟพี่ออฟต้องเดินออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ออฟค่อยสนุกนะคะพี่ออฟพี่ออฟออกมาแบบเนี้ยมันมันมันบอกว่าโอ้มันมีพลังดีนะอันนี้ลดลงมานะคะคนที่มีพลังดีแล้วลดเนี่ยมันจะง่ายกับครูเป็ดนะคะแต่คนที่ยังไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยเนี่ยมันยากที่เราจะแบบ เนี่ยไม่งั้นก็ต้องนั่งโยกอยู่ตรงเนี้ยข้างๆนะคะแล้วเวลาเวลาเวลา tap นะคะในขอ tap ขวาซ้ายดูนิดนึงนะคะไม่เอาอย่างนี้ เอา feeling แต่ว่าครูเป็ดต้องการแค่ทิศทางเท่านั้นเองคือขวาซ้ายขวาซ้ายไหนทำให้ดูหน่อยซิที่รักห้าหกเจ็ดเอ็นขวาซ้ายเออนั่นแหละใครจะขวาซ้ายยังไงก็เรื่องของคนนั้นแต่ว่า